แม่ๆเป็นกันไหมคะ ตื่นมาแล้วเวียนหัวบ้านหมุนมือเย็นเหมือนจะเป็นลม อาการแพ้ท้องนะคะ ของคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ แนะนำให้ลองเลยค่ะ ตัวจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่บดผง 100%เลยนะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์มากๆ อาการแพ้ท้องอ่อนเพลียนะคะ นอนไม่หลับนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ และที่สำคัญตัวจมูกข้าวนะคะ ยังอุดมไปด้วยสารอาหารกว่า 15 ชนิด แล้วก็กาบานะคะ ช่วยบำรุงสมอง ระบบประสาทของลูกน้อยของเราให้เก่งแล้วก็ฉลาด วิธีการทานก็ง่ายมากเลยค่ะ ชงวันละ 2 ครั้งนะคะ ตอนเช้าก่อนอาหาร 15 นาที แล้วก็ก่อนนอนนะคะ ทานง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับแม่ๆตั้งครรภ์ท่านไหนที่สนใจนะคะ วันนี้ดาด้ามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วยค่ะ โปรโมชั่นซื้อ 1 แถมไปเลย 2 นะคะ ทานได้นานถึง 2 เดือนเลย ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะสำหรับแม่ๆตั้งครรภ์ท่านไหนที่สนใจนะคะ จิ้มสั่งได้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างเลยค่ะ สั่งวันนี้จะส่งรอบวันนี้เลยนะคะ ส่งเร็วส่งไวทันใช้ทันทานแน่นอนค่ะ แล้วเรามาดูแลลูกน้อยของเราให้แข็งแรงด้วยการทานจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ไปด้วยกันนะคะ